เช้าเร่งรีบแค่ไหนก็มีขนมปังกรอบนอกนุ่มในได้ในไม่กี่วินาที ด้วยเครื่องขนมปัง Tefal รุ่น ที ที สามหกเจ็ดศูนย์ ตัวนี้แรงถึง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ มีให้เลือกถึง สาม โหมด โหมดละลายน้ำแข็ง โหมดอุ่นร้อน และโหมดหยุดกลางคัน ปรับระดับความร้อนได้ถึง เจ็ด ระดับ ตรงนี้เราปรับไว้แค่ สอง นิดๆเองนะ เราว่ามันพอดี วันนี้เราเลือกทำขนมปังแผ่นใหญ่ดูสิ พอความร้อนถึงระดับหนึ่งขนมปังก็หล่นลงไปเลย พอความร้อนถึงระดับขนมปังก็เด้งขึ้นมาเอง ใช้ง่ายปลอดภัยเป็นสแตนเลสทั้งตัว ขนมปังสวยเท่ากันทุกแผ่นไม่ไหม้ไม่ดิบกรอบนอกนุ่มในราดนมฉ่ำๆ ใครอยากเริ่มวันดีๆแบบโฮมคาเฟ่ต้องมีติดบ้านแล้วแหละ ฟินเฟอร์ เช้าเร่งรีบแค่ไหนก็มีขนมปังกรอบนอกนุ่มในได้ในไม่กี่วินาที ด้วยเครื่องขนมปัง Tefal รุ่น ที ที สามหกเจ็ดศูนย์ ตัวนี้แรงถึง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ มีให้เลือกถึง สาม โหมด โหมดละลายน้ำแข็ง โหมดอุ่นร้อน และโหมดหยุดกลางคัน ปรับระดับความร้อนได้ถึง เจ็ด ระดับ ตรงนี้เราปรับไว้แค่ สอง นิดๆเองนะ เราว่ามันพอดี วันนี้เราเลือกทำขนมปังแผ่นใหญ่ดูสิ พอความร้อนถึงระดับหนึ่งขนมปังก็หล่นลงไปเลย พอความร้อนถึงระดับขนมปังก็เด้งขึ้นมาเอง ใช้ง่ายปลอดภัยเป็นสแตนเลสทั้งตัว ขนมปังสวยเท่ากันทุกแผ่นไม่ไหม้ไม่ดิบกรอบนอกนุ่มในราดนมฉ่ำๆ ใครอยากเริ่มวันดีๆแบบโฮมคาเฟ่ต้องมีติดบ้านแล้วแหละ ฟินเฟอร์